ครับราศีฟิชชิ่งทักทายช่วงบ่ายครับมีสินค้าสั่งด่วนมาจากบางบอนครับ กรุงเทพมหานครครับ สั่งอะไรมาเฮียวันนี้สั่ง สั่ง8 เซนนะ8 เซน2ผืนนะ นี่นะครับ8 เซนนะครับ2ผืนเลยครับ ลึก30ตาเอ็นเบอร์15นะครับนี่ครับ ตราเรือใบเงื่อนคู่แท้ 100% เกรด A เหมือนเดิมนะครับรีวิวก่อนส่งเช่นเคยนะครับ นี่เลย นะฮะสานขาสวยๆอย่างนี้ครับเนียบๆอย่างนี้กางง่ายไหลลื่นแน่นอนครับผมนี่ฮะ เบอร์โทรติดต่อ 083-725-0322 สูเต็มกำมือแบบนี้ยาวๆนะครับยาวๆอย่างนี้เลยระยะใช้งานจริงก็ ประมาณ 80 ถึง 100 เมตรนะครับระยะใช้งานจริงแต่เนื้อตะข่ายที่เอามาผลิตยาว180 เมตรนะครับ กางง่ายไหลลื่นนะครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์เหมือนเดิมนะครับสินค้าถึงมือค่อยจ่ายตังค์นะครับนี่เลยครับ สวยๆอย่างนี้ก่อนส่งครับ ไปทางกทมนะนี่เลยครับรอรับได้เลยครับส่งวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ถึงนะครับส่งวันนี้นะครับนี่เลยครับ สวยๆนี่สั่งมา2ผืนเลยครับขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับสั่งมาทีเดียว2ผืนเลยติดอกติดใจมองร้านราศีฟิชชิ่งว่าสุดยอดจริงๆดีจริงๆครับผมกางดีกางลื่นไม่ติดขาไม่สะดุดแล้วก็หมานเป็นหมานนี่ครับพอดีหมานเป็นหมานหมานอีหลีพี่น้องเอ้ยนี่ครับส่งมือนี่เด้อส่งมือนี่ปลายทางกทมเบอร์โทรติด